โอเคครับก็ดูอยู่กับ aov นะครับผมคลิปนี้เรามากับลิงน้อยหอยสังนะครับผม มาดูกันว่าดวงจะมีติดขีกับเขาบ้างหรือเปล่าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า จะติดหรือเปล่านะขี <laughs> ผมไม่ค่อยมีดวงกับอะไรแบบนี้ซะด้วยสิ โอ้โห เอ้ยมันก็ติดอยู่ มันก็ติดอยู่มันก็มันก็โอเคอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ มันก็ติดอยู่มันก็ติดอยู่ โชะโชะ มันก็ติดอยู่นะ โธ่ เฟิร์สบูทไปแล้วหนึ่งตัวณจุดนี้ เฟิร์สบูทไปแล้วหนึ่งตัวฮะ เราต้องการดาบขี ดาบขี ข้าต้องการดาบขี ข้าต้องการดาบขี โอ้แล้วไม่สี่ด้วย ข้าต้องการดาบขี โอเคเลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อย ดาบขีต้องไม้เกล่ม ได้ใช้วิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา มันต้องโดนข้าสยบ ใช่ตัวที่ข้าร่ำเรียนมา คลิกซี่ หายตัว หายตัวไว้ โอ้อีลินโคตรแรง เดี๋ยวเจอกันอีลิน เจอกันณจุดนี้จักโบก จักโบกจักโบก ล่างว่ะล่างว่ะ เลนล่างมันโหดกันจัด เลนล่างมันโหดกันจัดเลย จุดๆนี้ เลนล่างมันโหดกันจัดเลยอะจุดๆนี้ แล้วก็ฟาร์มไป ข้าต้องการรองเท้า เปิดเพลงเบา หายตัว สวย หายตัว เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้เรียน เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้รู้ หายตัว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  โดนเข้าไปวิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมาฮ่าฮ่าฮ่า โดนเข้าไปครับจังหวะนี้ ช้ำเลือดช้ำหนอง จงดูวิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมาซะ โดนเข้าไปถึงกับร่อง นี่แหละวิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา อืมโดนไปถึงกับร่องบอกเลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยละ ช้ำเลือดช้ำหนองบอกเลย วิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา เดี๋ยวพวกมันได้เจอ โอ้โห ขาที่เลย โดนคิกซี่เล่นซะแล้วอ่ะ ของแท้ โดนคิกซี่เล่นซะแล้ว ติดกำแพงเฉย กระโดดติดกำแพงซะเนี่ย โอ้ข้าเร็วดังสายฟ้า สวยสกัดคุง แล้วก็ตุย ตัว พวกเจ้าจงเรียนรู้วิชาหายตัวจากข้าซะ เพราะพวกเจ้าจะเป็นรายต่อไป จงลิ้มรสกระบองทองคำ แม่หนูอลิส เตรียมตัวโดน ระวังตัวไว้นะอลิส แน่แน่อ่าฟิกติดกำแพงก็เรียบร้อยเลยครับ น้องอลิสฟิกติดกำแพงก็เรียบร้อยเลยครับ โดนนะครับฟิกติดกำแพง โอ้โหแม่ง ของแท้ว่ะ ไอซิล พลาดไปพลาดไป เปิดเพลงเบาๆ บุ้งบังซังเบ้ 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 โอ้ยสวย ทำดีอีสปอร์ต เฮ้ยสวยโอ้โหยุ้ยแม่งตึง ของแท้ของแท้ นายไม่ธรรมดา นายมันไม่ธรรมดา เปิดเพลงเบาๆ มับมับ อืมคิกซี่น่าโดนมาก บอกเลยน่าโดนมาก ระวังตัวไว้เถอะ หายตัวไปไหนละ ระวังตัวไว้คิกซี่ระวังตัวไว้ หายหมดป่าเลยวะ หายหมดป่าเลย วิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา จะได้สำแดงฤทธิ์ ตีดาร์กตีดาร์ก เฮ้ยสวยยุ้ยโอ้โหยุ้ยแม่งตึงว่ะ นายแม่งโคตรตึงอะยุ้ย โดนเข้าไป โดนเข้าไปหนึ่งตัว หลบแบบดิจิตอล ผิวดังไหวดังสายน้ำบอกเลย หลบแบบดิจิตอล <laughs> ฟิลแบบ โอ้ยมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว เจอสเต็ปจุกระดับเทพเข้าไป งงแดกกันไปแถว ทุบหัวเข้าไป วิชาหายตัว วิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา ข้าได้ใช้แล้ว วิชาหายตัวที่ข้าร่ำเรียนมา ข้าได้ใช้แล้ว อุ้ย เทลน้อง สวย โหกะจังหวะพลาดไปนิดเดียว โดนสวนเลย เกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้น ผมลืมอัดคลิป แล้วมันก็แตกเป็นที่เรียบร้อย แพ้ด้วยความรวดเร็ว <laughs> โอเคครับคนดูใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกัน เราไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย